ตอนหนีตายสถานกักกัน SCP เฮ้ยเรามาโผล่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ สถานที่นี้มันคุ้นๆจังเลย เหมือนกับสถานกักกัน SCP เลยอะโอเค เดินสำรวจหน่อยดีกว่า โอ้ my god นั่นเป็นตัว SCP-173 กลายพันธุ์นี่นาวิตรงนี้มีหีบด้วยโอ้ เราได้คันโยกมา6อันครับท่านผู้ชม และเจ้าตัว SCP-173 ผีนั่นมาอยู่อะไรแถวๆนี้เนี่ยเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ อุ้ยตรงนี้ห้องอะไรอะโอ้ นี่มันห้องว่างเปล่าครับว้ายมันมาแล้วไปเชี่ยวเวงสัตว์ตีนแตกหนีสุดชีวิตโอ้โอ้จะไปทางไหนดิจะไปทางไหนดิว้าย SCP เต็มไปหมดเลย ฮัลโหล SCP-173 มาทางนี้ วิ่งตามมันเลยนี่เดี๋ยวเราจะจุกหลบไปดูชวบเป็นไงล่ะแน่จริงก็จับให้ทันดิโอ้โหมันไปไหนแล้วมันไปไหนว้ายมันมาทางนี้โอ้ยทำไงดีโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งจะไปทางไหนก็ไม่รู้แล้วครับอุ้ยตรงนี้มีประตูCome on baby เจ้า SCP หน้าผี แน่จริงก็จับให้ได้เด้ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานี่มาหาทางออกกันครับจะไปทางไหนดีวะ โอ้ยมันวิ่งตามจุ่นมาแล้วครับท่านผู้ชมช่วยกันหาทางออกหน่อยดีครับเอ้ยไปทางไหนดีอุ้ยตรงนี้มีห้องเต็มไปหมดเลยดูดิอ๋อที่นี่มันเป็นห้องกักกัน SCP ครับนี่ไงนี่ไงประตูและมีอะไรให้เราเปิดป่ะโอ้ยเราจะต้องหาคันโยกอะแล้วตรงนี้อะไรกรงขังเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วเราจะหาคันโยกจากตรงไหนจริงด้วยเมื่อกี้เราตายทำตกเอาไว้นี่นะโอ้ยเราจะต้องฝ่าดงเข้าไปในฝูงผี SCP จริงๆเหรอเนี่ยโอ้ยทำไงดีเราต้องไปเอาของครับท่านผู้ชมเอาละว้ายมันมาแล้วเวกโซชีวิตของอยู่ไหนของอยู่ไหนเฮ้ยหาไม่เจอไว้มันมาทางนี้ ทำไงดีเวงครับเวงเฮ้ยอยู่ห้องนี้หรือเปล่านี่ไงนี่ไงได้ของมาแล้วเจ้า SCP หน้าผีอยู่ตรงไหนแล้วท่านผู้ชมช่วยกันดูหน่อยดิครับเอาละเวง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 ไปเก็บของฮึดวาบชวับโอ้ยเกือบไปแล้วทำไงดีมาตามโจรมาครับท่านผู้ชมอืดอืดหลบจุกหลบอืดเว้งเลยครับเอาคันโยกไปแปะที่ประตูเฮ้ยประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนประตูอยู่ตรงนี้เนื้อเปิดประตูเข้าไปเอาไม้กั้นทำไงดีโอ้มา โอเคเราต้องหาขวานครับขวานมันถูกซ่อนอยู่ตรงไหนอยู่ในนี้เปล่าไหม มีคันโยกครับผมแล้วขวานมันอยู่ไหนล่ะโอ้ยตรงนี้ ห้องนี้มีหรือเปล่า ไหนดูดิห้องนี้มีไหมไม่มีครับท่านผู้ชมเราจะต้องหาขวานมาทุบไม้ครับผมเอ๊ะขวานอยู่ไหนเนาะหรือว่าห้องนี้อุ้ยนี่ไงนี่ไงเราเจอหีบครับผมเอาล่ะเราเจอขวานแล้วเย้ แล้ว SCP หน้าผีมันอยู่ตรงไหนเนี่ยหามันไม่เจอเฮ้ยนี่แน่นี่แน่เป็น ไงล่ะโอ้ยเจ้าสองตัวนี้ตัวใหญ่เกินไปออกไม่ได้ละเดโอเคเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับว่า SCP หน้าผีอยู่ตรงไหนเฮ้ยไม่มีใครอยู่เอาล่ะวิ่งขึ้นไปครับผมเจาะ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 อึดอึดเอาไม่ โอเคเราตัดไม้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็วิ่งขึ้นไปข้างบนต่อว้ายมันอยู่ตรงนั้นครับผม ทางนั้นต้องเป็นทางออกอย่างแน่นอนเลยนี่แน่นี่แน่ว้ายมันมาแล้วหลบหลบหลบวิ่งครับผมนี่แน่มันเลยมาทางนี้เจ้าผี SCP มานี่มาทางนี้อุ้ยมันตามจุ่นมาด้วยอ่ะอุ้ยวิ่ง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 อืดนี่เอาล่ะรีบวิ่งเข้าไปเฮ้ยปิดประตูปิดประตูโอ้ยเกือบไปแล้วเบ้สมน้ำหน้าเข้ามาไม่ได้เอาล่ะเราก็เก็บของเลยนี่ ได้มาละเอ้า ขวานไปไหนขวานอยู่ปูนเฮ้ยต้องใช้มืออีกแล้วเหรอเนี่ยงั้นก็ขุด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 เข้าไปขุดเข้าไปเย้ ไม้แตกเรียบร้อยแล้วแล้วขึ้นบันไดต่อไปเหรออ๋อตรงนี้สินะเปิดชวับแล้วก็ขึ้นไปเอกโหประตูเยอะจังเลยเนี่ยแล้วไปทางไหนทางนี้เหรอโอเคเปิดชวับเย้ แล้วไปเอาผมมาที่ไหนกันล่ะเนี่ย ตอน SCP-096 โอ้ my god เราโผล่มาที่ไหนกันล่ะเนี่ยที่นี่มีแต่สีดำเต็มไปหมดเลยอุ้ยแต่ตรงนั้นมีหีบตรงนี้ก็มีหีบโอเคเราเปิดดูดิ โอ้เราเจอคันโยกแล้วครับผมฮ่าเรามีคันโยกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนมีตัวอะไรอยู่อ่ะโอ้ไม่นั่นมัน SCP-096 นี่นาวิ่งวิ่งป่าลาบแล้วครับกินกินก่อนว้ายตรงนี้ก็มีโอ้ยทำไงดีทางซ้ายทางขวามีหมดเลยโอ้ยเราต้องวิ่งแล้วครับท่านผู้ชมเราจะวิ่งไปทางไหนดีล่ะเราได้มาอีกอันนึงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายมันตามมาด้วยนี่แน่นี่แน่ SCP 650เหรอเนี่ยโอ้ยตัวดำปิ๊ดปีเลยเอาล่ะว้ายหมอเดินได้ว้ายโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนครับผมเอ๊ะของตกตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้เองเก็บเรียบร้อยแล้วตรงนี้มีประตูวางแล้วเอ้าสวยล่ะวางสองคันโยกงานนี้ดับชีวิตแน่ โอ้โหท่านผู้ชมโจรนี่ตายทั้งเรื่องเลยเปิดประตูชวบโลกปูเล่นปืนใหญ่แล้ว SCP หม้อโอ้ยวิ่ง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 เอาล่ะเดี๋ยวเราหลอกล่อนิดนึงครับผมให้เจ้าพวกนี้วิ่งตามจุนและเราก็วิ่งไปเปิดหีบเอาของครับผม วิ่งตามไปเลยเจ้าพวก SCP อึดอึดอึดนี่แน่โอ้ยเกือบตายขอกินก่อน ไหนวิ่งมาหรือเปล่าว้าย SCP 650นี่กลมกลืนกับที่นี่มากเลยนะแกตัวดำปิ๊ดปีเลยโอ้โหโอ้หลบหลบหลบชวับจุกหลบเป็นไง ไม่ได้แอมจุนหรอกพวกนี่อุ้ยเปิดก่อนเปิดก่อนอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอืดวิ่งวิ่งวิ่งอืดโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบตายนอนกินอืดนี่แน่วิ่งแน่วิ่งไปวิ่งไปไปเอาของก่อนนี่ไงนี่ไงได้ขวานแล้วจุนได้ขวานแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวเราเนี่ยเอาขวานเนี่ยไปตัดไม้ที่ขวางกั้นประตูโอ้ยโอ้ยใจเย็นพวกเรามาเป็นพันธมิตรกันไหมอ่ะโอ้ยมันหน้าตาบ่งบอกเลยไม่อยากเป็นมิตรกับเราเลยเอาล่ะชอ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 นี่แน่ เราเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเปิดตึงอีกชอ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 โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราวางคันโยกไว้ตรงนี้เปิดประตูเฮ้ยมีไม้ขวางตรงนี้อีกอะเราต้องเปิดประตูครับผมนี่ต้องเฉาะไม้ที่ขวางกั้นเอาไว้ เรียบร้อยแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราใช้คันโยกอีกอันนึงครับเปิดประตูเปิดดิเฮ้ยมันมาไหมเนี่ยรู้สึกเสียวยังไงก็ไม่รู้ปิดประตูก่อนดีกว่าแล้วเราก็เปิดนี่ แล้วเราก็ปิดอีกชั้นหนึ่งอ้าวเฮ้ยประตูเปิดโอ้ ไม่ได้แอมจุนหรอกขอบอกในที่สุดจุนก็ผ่านแล้วโอเคไปกันเลย ตอนผีโรงหนังอุ้ยตายตายเรามาโผล่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ยแต่ที่นี่เหมือนกับ น่าจะเป็นโรงหนังนะครับใช่หรือเปล่านะใช่โรงหนังหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรานี่ลองไปเดินสำรวจดูกันเฮ้ยตัวอะไรอะตัวแดงๆตรงนั้นนะครับ อุ้ยอุ้ยประตูไหนดูขอเปิดก่อนอุดอุดเอาประตูล็อกแล้วอะโอ้ยเราต้องเดินสำรวจที่นี่จริงๆเหรอเนี่ยแล้วเราจะเจอกับตัวอะไรล่ะโอเคเราลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่า อุดโอ้ยในโรงหนังมีชื่อพี่ DevilMeiji ด้วยเฮ้ยเนี่ยมันตัวผี โรงหนังครับผมทำไงดีอะเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ครับโอ้ยเจ้าตัวนี้จะต้องฆ่าเราอย่างแน่นอนเลยโอ้ยไปหาทางออกกันตรงนี้มีบันไดด้วยเอ้ามีไม้อะเราจะต้องหาขวานว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วไปทางไหนดิว้ายมันตามจุนมาแล้วครับเอาไงดีกินไก่สับตีนแตกวิ่งหนีทางจุดตุดแล้วครับโอ้ยทางนี้ไปได้เปล่าเอิดเอิดเอิดโอ้ไม่ มองซ้ายมองขวาผีอยู่ไหมนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นเอาล่ะเราเข้ามาดูในนี้ที่มีอะไรหรือเปล่าว้ายมันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้หลบหลบโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยโอ้ยนี่ไงโรงหนังมีอะไรให้เราเก็บได้ไหมอุ้ยไม่มีเหรอเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีของ เราได้คันโยกมาอีกอันนึงแล้วและตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าว้าวเราได้ขวานแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราเอาขวานนี่ ไปตัดไม้ที่ขวางประตูกัน Let's go เจ้าผีอยู่ไหนนั่นโอ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นตัวแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปข้างบนฮึดนี่แน่ฉับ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 นี่ขึ้นไปขึ้นไปได้แล้วว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยเกิดไปแล้วนี่แน่นี่แน่โอ้ยอย่าเข้ามานะเจอขวานแน่เจ้าผีบ้า โอ้ยเกิดไปแล้วอุ้ยตรงนี้มีประตูนี่ เปิดเข้ามาแล้วโอ้ ที่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นด่านฟ้านั่นเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีไม้ขวางกั้นอยู่ครับผมเอาล่ะชอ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 ตัดไม้เลยนี่แน่นี่แน่มีประตูอีกบานหนึ่งแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูกันจะโผล่ไปที่ไหนแล้วเนี่ยอุ้ยมีไม้อีกแล้วว่ะโอเคตัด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 นี่แหละชอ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 โอ้เราเจอประตูสู่อิสรภาพแล้วครับผมเย้ ตอนเจอกับตัวอะไรเนี่ย อุ้ยตายเรามาโผล่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยโหเดี๋ยวก่อนโอ้พระเจ้าจอนนั่นมันคือตัวอะไรกัน มองซ้ายมองขวาเจ้าดำทมิฬยักษ์อยู่ตรงไหนโอ้ตรงนี้มีหีบครับผม ได้มาเรียบร้อยแล้วคันโยกโอเคอุ้ยเจ้าตัวนั้นอยู่ตรงนั้นนี่นะใช่ปะใช่ปะนั่นไงนั่นไงกำลังมองหาจุ่นอยู่ครับท่านผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเราหาทางออกไปจากที่นี่กัน โอ้ไม่เหมือนมันจะเจอจุ่นเข้าแล้วดิโอ้ยเวกเวกโอ้โหโอ้ยไปละครับเฮ้ยจะไปทางไหนดิจะไปทางไหนดิอุ้ยนั่นไงมันกำลังมองหาจุ่นอยู่โอเคแล้วเราจะไปทางไหนต่อดีอะเอ๊ะคันโยกต้องอยู่ตรงไหนโอ้ เนื้อน่องเน่าโอ้นี่ไงนี่ไงเจอหีบแล้ว ได้แล้วคันโยกอีกอันนึงกลายเป็นสองแล้วอึดอ่ะอึดอ่ะโอ้ยมีคันโยกอีกอันตกอยู่ในรถอะครับจุนเก็บไม่ได้ขามันสั้นโอเคว้ายมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันเห็นจุนเข้าแล้วสิทำไงดีวิ่งสุดชีวิตเฮ้ยเอาไงดีอะเราจะต้องหาขวานมา ตัดไม้ที่ขวางกั้นประตูตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำไงดีขวานอยู่ไหนขวานอยู่ไหนโอ้ตรงนี้มีหีบด้วยแหละโอ้ไม่ใช่ขวานแต่เป็นขันโยกครับผมขวานอยู่ไหนนะขวานอยู่ไหนโอ้ตรงรถตรงนั้นมีหีบอีกอันหนึ่งแล้วครับว้าวในที่สุดจุนก็เจอขวานแล้วเจ้าตัวนั้น กำลังมองหาจุนอยู่เฮ้อไม่รู้สิว่าฉันนี่จะออกไปจากที่นี่แล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาคันโยกมาติดไว้ตรงนี้หน่อยดีกว่านี่จะได้เปิดประตูเฮ้ยนี่แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไปหลอกล่อกวนเท้าของเจ้าผีก่อนมาเลยเจ้าผีดำทมิฬยักษ์แน่จริงก็จับจุ่นให้ได้เด้ มาตามมันแล้ววิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปไหนที่สุดจุนก็ชนะครับ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ